ก้ารักษาจิตนะครับ เป็นพนักงานส่งเสริมบริษัทบาก้า พี่น้องรู้จักบาก้าอยู่เนาะ ครับสุรินทร์ก็มีทีมกับพี่เบิ้มนะครับ อยู่นี่ก็จะเป็นผมกับจิ๊บนะครับ เอาพื้นที่ตรงนี้เราดูจากดินก่อนตรงนี้เป็นดินอะไร ดินเหนียวเนาะนะครับมิฉะนั้นจะพูดถึงสูตรที่นี่ นะครับ อ่าไม่ใช่ว่าจำสูตรนี่เราไปใช้สุรินทร์นะ อาจจะคนละเรื่องนะ นะครับ สุรินทร์ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งที่เป็นดินทราย เอาเอางั้นเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวสุรินทร์ให้สุรินทร์มาพูด ครับ เอาตรงนี้คือทำความเข้าใจกับพี่น้องก่อนว่า ตรงนี้คือสูตรของที่นี่นะครับ เพราะตรงนี้เป็นดินเหนียวนะครับ สังเกตว่าตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ นา เนาะก็คือเป็นพื้นที่นาเป็นพื้นที่ราบ พื้นที่ราบพิมาย มิฉะนั้นหนึ่งการจัดการต้องเร็ว ถูกไหมครับ ก็เหมือนว่าต้องจัดการให้เสร็จภายในเดือนมกราคม ถ้าเป็นกรณีอ้อยยอด นะครับ อ้อยตอก็ต้องตัดให้เสร็จภายในกุมภาเพราะอะไร ถ้าช้ากว่านั้นคือ น้ำนะครับ หรือบางทีบางพื้นที่เขาก็จำเป็นต้องปลูกนาปรัง พอดินตรงนี้มันแตกระแหงน้ำมันก็จะไปซึมไปได้ อันนี้เล่า พื้นที่ภูมิประเทศให้ทราบกันพอสังเขป นะครับมิฉะนั้นตรงนี้ก็เลยจะเป็นการจัดการแบบว่าไถอย่างที่น้องบิ๊กบอกนะครับ สุดท้ายปลูกเสร็จจะฉีดยาคุมเป็น บีคาโนบวกกับเวลปาเค นะครับทำไมต้องเป็นบีคาโนทำไมต้องเป็นเวลปาเคนะครับ สาเหตุที่ต้องเป็นเวลปาเคก็คือหลักๆเลยอันดับแรกก็คือเราลื้อนาปลูกอ้อย สังเกตไหมว่าจะพืชที่อยู่กับนา ส่วนมากจะเป็นอะไร จะเป็นหญ้าหวายแดงหญ้าแพรกน้ำ นะครับหญ้าแพรกหญ้าหวายแดง นะครับ อันนี้จะเร็วมันก็จะเหมือนหญ้าหวาย หญ้าชันอากาศ คือเวลาเราไถแล้วสับเป็นท่อนพอมันเจอความชื้นมันก็จะงอกเร็วนะครับ อันนี้เลยจำเป็นต้องใช้เวลเคเพื่อ คุมค่า เพราะตัวเวลเคมีฤทธิ์ทั้งคุมและฆ่า ถูกไหมครับ อ่าจะใช้บีคาโน่เข้ามาช่วยตรงไหนก็คือขยายเวลาการคุมออกไป นะครับ ขยายเวลาการคุมออกไปก็คือจะใช้ บีคาโน่ หนึ่งขวดสิบไร่นะครับ บวกกับเวลเค ห้า ห้าชุด เท่ากับสิบไร่ มีคำถามไหมครับ งงไหม งงไหมครับ
ทำไมทำไมไม่ใช้แต่เวลป้าเคครับ เอาบีคาโนใส่เปลืองทำไม
อ่าโอเคครับ เป็นคำถามที่ดีนะครับ ต้องเข้าใจโครงสร้างของตัวสารเคมีของเวลเคก่อนเนาะ คือฤทธิ์คุมของเวลเคเนี่ยโอเค มันจะมีตัวไดยูรอน ถูกไหมครับ ไดยูรอนก็คือคุมอยู่ประมาณ ตีไปสามเดือน สามเดือนนะครับ แต่คุณสมบัติของตัวไดยูรอนก็คือมันสามารถเคลื่อนที่ได้ คือคือถ้ามีน้ำมาปุ๊บมันก็ลงลงไปในดิน แต่ถ้ามันลงเกินเกินกว่า ความลึกที่หญ้าขึ้น มันก็ไม่มีผล เข้าใจไหมครับ คือตัวเวลวเคตัวไดยูรอนมันเคลื่อนเคลื่อนที่ได้ทั้งทางแนวราบแล้วก็แนวดิ่ง อ่าคือมันไปกับน้ำน้ำเป็นตัวพามันออกจากพื้นที่ที่เราฉีด ตัวเฮกซาซิโนที่อยู่ในเวลเคก็เหมือนกัน อันนั้นคุมได้หนึ่งร้อยยี่สิบวันก็จริงแต่อันนั้นก็ไปกับน้ำได้ดีเหมือนกัน เข้าใจไหมครับ อ่าคือกรณีถ้าบางแปลงที่เขาฉีดแบบให้น้ำลาด หรือเราฉีดแล้วฝนตกตัวนี้มันจะหายไปจากพื้นที่มิฉะนั้นเราจะใช้ตัวที่ ไม่เคลื่อนย้ายก็คือตัวบีคาโนนั่นแหละ
ขนม
สรุปมันจะเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทคือไร่ละร้อย เพราะตัวบีคาโนจะคุม วัชพืชที่เกิดจากเม็ด เห็นไหมครับ เข้าใจเนาะอ่าก็คือตัวบีคาโนมันได้หนึ่งร้อยห้าสิบวันอันนี้เลยเป็นเหตุที่เราต้องใช้สองสูตรนี้สำหรับที่นี่เพราะก่อนหน้านี้เคยใช้สูตรอื่นไหมเคยฉีดยาคุมแห้งเคย แต่ มันได้ฉีดหลายรอบ นะครับทั้งวัชพืชเก่าและวัชพืชใหม่ มันได้ฉีดหลายรอบ นะครับอันนี้ก็คือยอมเพิ่มต้นทุนขึ้นมาอีกอาจจะเพิ่มจากสามร้อยขึ้นมาเป็นเกือบสี่ร้อยต่อไร่ แต่ถือว่าเราลดอัตราการฉีด เพราะอย่าลืมว่าถ้าเรารอตรงนี้เหมือนที่เจ้าของไร่แกบอกว่าใส่ปุ๋ยก็ไม่ได้ เห็นไหมครับยิ่งเป็นดินเหนียว เราเอารถลงไปก็ไม่ได้อันนี้เราคือเราเพิ่มเข้าไป เพิ่มต้นทุนเข้าไป อีกหนึ่งร้อยบาท อ่าก็คือเพิ่มดีคาโนเข้ามา เห็นไหมครับความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้เนาะ โอเคไหมครับมีคำถามอื่นอีกไหมครับ มีไหมครับถ้าไม่มีเดี๋ยวจะให้พบกับทางสุรินทร์ อ่าเชิญเชิญผู้จัดการเบิ้มครับ อ้อยตัวที่นี่ก็ใช้สูตรนี้ครับ สูตรเดียวกัน
ทำไมไม่เอา อ่าบีคาโน่ใส่กับแค่ไดยูรอนเฉย
ไดยูรอนเฉยๆอย่างที่ผมก็บอกแล้วไงว่าเราเผื่อ เผื่อการที่มันไปกับน้ำ เข้าใจไหมครับ อ่าตัวไดยูรอนเนี่ย คือเราเผื่อกับการไปกับน้ำก็คือจริงๆถ้าตัวไดยูรอนจะเอามาคุมจริงๆเลย มันยังไม่ชัวร์ ให้ดีก็คือตัวไดยูรอนมันกระบวนการก็คือมันไปทำให้หญ้า แห้ง เหลืองตาย แต่สังเกตพี่น้องถ้าอยู่ทางสุรินทร์จะสังเกตได้เลยอย่างสองปีที่แล้วถ้าใครใช้ไดยูรอนเนี่ย สองอาทิตย์ลูกหญ้าท่านจะขึ้นมา อันนั้นแหละคือเหตุก็คือ พอตำแหน่งที่อยู่ในร่องฝนที่ฝนตกชุกตัวไดยูรอนจะทำให้เห็นเลยว่า แต่เราบอกว่ามันอยู่ได้สามเดือนถูกไหมครับแต่จริงๆพอฝนตกชุกๆในพื้นที่ดินทรายเหมือนชุดดินทรายทางสุรินทร์ สามอาทิตย์ก็จะเห็นเบี้ยขึ้น ก็คือหมายความว่า มันไปกับน้ำ เนาะ ครับผมอ้าวเชิญผู้จัดการเบิ้ม
อยากให้อธิบายอ้อยตอหน่อยว่าฉีด คำว่า อ่าเรื่องเคบวกกับ บีคาโน่เนี่ย เราฉีด
เอาไม่ตัว ฉีดแบบไหน
ครับผมฉีดช่วงไหนแบบไหน
คือจริงๆอยู่นี่นะครับกิจกรรมจะเร็ว กิจกรรมจะเร็วมันก็จะไปสอดคล้องกับโดยหลักอยู่แล้วว่าภายในเก้าสิบวันเนี่ยก็คือต้องปิดแปลงให้ได้ก็คือต้องฝังปุ๋ยแล้วก็ต้องฉีดยาให้เสร็จ นะครับบางคนก็คืออย่างที่บอกคือรออ้อยขึ้นเป็นแนวอ้อย อันนั้นเขาจะเริ่มจัดการ เนาะบางพื้นที่ตรงนี้คือสามารถเข้าน้ำได้อย่างพี่น้องขี่มาจะเห็นมีคลอง ส่งน้ำเห็นไหมครับก็สามารถเข้าน้ำได้อันนี้บางพื้นที่ก็ control น้ำได้
คือคือคือโดยโดยผมเข้าใจนะ
ครับ
คือเนี่ยมันฉีดทับอ้อยไม่ได้
เราไม่แนะนำให้ฉีดทับโดยตรง นะครับแต่ถ้ามันจำเป็น ถ้ามันจำเป็นในสภาวะที่มันจำเป็นก็ทับ แต่โดยหลักคือไม่แนะนำให้ทับ นะครับแต่อยู่ตรงนี้ก็คือ โดยเฉพาะปีแรกก็คือป้องกันและกำจัด พวกเมล็ดพันธุ์แล้วก็วัชพืชเก่าก่อน
ไม่ไม่คือคือฉีดอ้อยต่อนะครับอ้อยมันเป็นแถวแล้วเนี่ย
ใช่ครับฉีดอ้อยต่อ
ฉีดทับไปเลย
ฉีดไล่ล่องอยู่นี่จะมีรถเล็ก นะครับอยู่นี่ก็จะมีรถเล็กแต่ถ้ามันจำเป็นก็ฉีด ครับ โอเค เคลียร์ยังอยู่นี่พี่บิ๊ก มีอะไรจะเสริมไหม ขอบคุณพี่บิ๊กครับ อ่าสุรินทร์ครับทางสุรินทร์ เชิญเชิญ
แล้ว
คุณมาแล้ว
อ่ะ
ถามมันท่านแล้วเลย
เดี๋ยวสุรินทร์ก็คู่กันไป อ่าเชิญผู้จัดการเบิ้ม
ผมอยากถามพื้นที่แถวนี้นะผมเห็นน้ำอยู่ข้างๆเวลาฉีดยาฆ่าหญ้าแล้ว ไม่ลงน้ำลงข้าวเขาเหมือนบ้านผมเหรอ
ลงแต่เราต้องฉีดก่อนไง ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาหว่านแล้วเห็นไหมครับตัวเวเวอร์เคเราไปฉีดหรือไดยูรอนฉีด มันไป กลุ่มไตซีนก็เวเวอร์เคก็คือตัวไดยูรอนเห็นไหม อะมิทีนแมกโพสอย่างเงี้ยไปไหมไป นะครับแต่อย่างผมผมเช่าที่โรงงานอยู่ที่ คุม อันนั้นผมฉีดแล้วลองแล้วลองกับตัวเองก่อนว่าเวเวอร์เคไม่มีปัญหากับนา คือ เราปลูกเสร็จ เห็นไหมครับเราฉีด เมื่อวาน สังเกตว่านาเขาจะเริ่มประมาณมีนาเริ่มไถเริ่มหว่านเมษานะครับมันก็ ไม่มีปัญหากันแต่ถ้าเราฉีดแล้วเขามีนาแล้วปล่อยน้ำไปทางเขาก็ ตัวใครตัวมัน
ปีปีแรกๆมานะครับ ปีแรกมาเนี่ยมีผลกระทบกับนาข้างๆมาก เพราะว่าปีแรกมาเนี่ยไม่ได้มีการบังคับให้ขุดคูแบบนี้นะครับ เอ่อพอลูกข้าวขึ้นปั๊บ ผมก็จ่ายอะมิทินให้ชาวไร่ไปฉีดนะครับปรากฏว่าพอฝนมานะไหลลงนาเขาหมดเลยครับ เสียเจ้าละห้าหมื่นหกหมื่นทีนี้พอปีต่อมาเนี่ยก็เลยคิดว่าการอย่างแนวคิดคนบางคนนะครับ
อ่า
คือการขุดคูเนี่ยผมคิดว่าน่าจะช่วย ลดการกระทบกระทั่งเรื่องนี้ได้บ้างจากจากจากนั้นมาพอเริ่มขุดคูรอบแปลงเนี่ยปัญหาเรื่อง ยาไหลลงนาข้างๆนี่ก็หมดไปเลยครับไม่ไม่กระทบเลยครับ
ครับ ก็คือถ้ามันมีคันนา ตัวยามันก็จะลงข้างล่าง แต่ถ้ายากลุ่มนี้ลงนาบอกได้เลยว่ายิ่งชื้นยิ่งตายดี อาจจะเป็นแผนของหัวหน้าบิ๊กที่เสียมอบหมายให้ขยายพื้นที่ ก็ได้อันนั้นเราไม่รู้ใช่ไหมบิ๊กเป็นแผนหรือเปล่า เพราะหัวหน้าจะผ่านการอบรมมานะ ครับ <laughs> มันเป็นแผนหรือเปล่าครับเป็นแผนหรือเปล่า อ่า โอเคมีคำถามอีกไหมครับกับพื้นที่แถวนี้ ถ้าลึกๆก็คือจะเป็นหัวหน้าบิ๊กนะครับมาใกล้ๆนะหัวหน้าบิ๊กแนะนำแนะนำให้พี่น้องรู้จักหรือยังคุณเป็นใคร
โอ้อย่างนี้
ใครคือคุณ
ก็ชื่อ
อ่า
ชื่อบิ๊กนะครับเป็นหัวหน้าศูนย์ส่งเสริมดงใหญ่ฝ่ายส่งเสริมและพัฒนาอ้อยโรงงานน้ำตาลพิมายครับสวัสดีครับ ตอบเลย
มาแรกๆน้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยแปดโลครับ
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
แปดสิบเก้า
ปีหน้าจะเป็นยังไง
แค่นี้
เอาเหรอ <laughs> ครับปรบมือให้หัวหน้าบิ๊กนะครับแล้วก็จะรบกวนเวลาท่านอีกท่านหนึ่งเป็นเจ้า คือเป็นพื้นที่จากสุรินทร์นะครับก็คือเป็นนักส่งเสริมอยู่ที่สุรินทร์จนไต่เต้าขึ้นมาทุกวันเป็นเจ้านายผม นะครับคุณทูลสวัสดิ์จันรักษาหรือพี่เบิ้มบาก้าครับผม
สวัสดีครับ ก็ เรามาดูงานเนี่ยเราได้มาเห็นการจัดการ